สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องออมแบงค์แฟมิลี่
ออมแบงค์แฟมิลี่
เด็กๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
กระบี่
กระบี่
อยู่ที่โรงแรมแล้ว
โอเค
โรงแรมที่พักที่เรามาพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวห้องพักกันดูมีเตียงสองเตียงด้วยน้องแบงค์ โอ้โห เตียงของเขาก็เหมาะสำหรับเด็กๆพอดีนะคะตรงนี้ก็เป็นผ้าม่าน แสงมันถึงมองเห็นถึงข้างนอกเลยเหรอป้าดู มันเป็นวิว
โอ้ฝั่งนู้นจะเป็น ทะเลแต่มองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวต้องไปอีกห้องนึง
ใช่
ที่พักของเรามันมีอยู่สองห้องด้วยกันนะครับ มันเป็นห้องครอบครัวเป็นห้อง
ทีวีเขาจะ
family นะครับ นี่อีกห้องนึง เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องนึงโอเค อีกห้องนึงก็มีสองเตียง
เหมือนกัน
ก็คือนอนได้คนละห้องเลยนะคะ
เหมือนกัน
ใช่
ฝั่งนี้เปิดออกไปมันจะเห็นทะเล เป็นหาดอ่าวนางอะครับ พอออกไปรู้สึกมันจะเป็นหาดอ่าวนาง แต่ตอนนี้แดดร้อนมากเดี๋ยว
แต่มันร้อนเรามา
เย็นๆเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูบนดาดฟ้าเห็นทาง โรงแรมเขาบอกว่าด้านบนจะเห็น
มองเห็นวิว
ขึ้นไปบนดาดฟ้าจะมองเห็นทะเลด้วย อันไหนแม่ลองพาไป
นี่ห้องน้
รีวิวห้องน้ำดิ พี่ออมลองเข้าไปดู
กว้างมากเลยนอนในห้องน้ำอย่างได้เลย
ำห้องน้ำเขาสวยไหม
นอนในห้องน้ำได้สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมใช่ไหมโอเคนะ
นี่เปิดให้ใช่ไหมอาบน้ำเลย นี่อันนี้มันก็เป็นโบ สัตว์
เคแบงค์เหมือนว่าจะถูกใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้เคแบงค์ยังเซ็งอยู่อย่างหนึ่งพอมาถึงเคแบงค์จะไปเล่นน้ำเลย
ก็คืออยากเล่นน้ำ
โดยที่ไม่ คิดว่าจะพักเหนื่อยเลยใช่ไหมเคแบงค์
ไม่ค่ะ
เซ็งไหมเคแบงค์
บอกว่าอยากเล่นน้ำตั้งนานแล้ว
อยากเล่นตั้งแต่บนรถแล้ว
ส่วนที่แขวนเสื้อผ้าเขาของเขาก็จะไม่มีตู้นะครับ เขาจะ built-in เป็นให้เราแขวน ด้านนอกเลย ทั้งสองห้องเลยนะครับ จะเหมือนกันทั้งสองห้อง ส่วนด้านนอกถ้าเราเดินออกไปตรง เลยประตูไปฝั่งด้านขวานะครับ มันจะมี จะมีระเบียง เราจะเห็น ฝั่งทะเลนะครับ
มองเห็นข้างล่าง
จะมองเห็นทะเล นู้นครับฝั่งนู้นเราจะมองเห็นทะเลแล้วก็มองเห็น นู้นครับ จะมองเห็นทะเลแล้วก็มองเห็นสระน้ำด้านหน้า
ก็ลงไปเล่นได้เลย
นู้นครับ ลงมาด้านล่างออกจากลิฟต์มาหน่อยก็จะเจอสระว่ายน้ำ ครับและนี่ก็พอเดินขึ้นมาด้านบนสุดก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านะครับ ก็จะมองเห็นทัศนียภาพโดยรอบของ หาดอ่าวนางนะครับ ทะเลด้านหน้าฝั่งนู้นก็คือหาดอ่าวนาง สวยงามมากนะครับ ตอนเย็น มุมนี้เราขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะครับ คิดว่าน่าจะสวย โดยรอบก็จะเป็นโรงแรมซะส่วนใหญ่นะครับ มีอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ค่ะเมื่อต้นคลิปเราก็ลืมบอกชื่อโรงแรมที่เรามาพักกันนะคะ โรงแรมที่พักชื่ออ่าวนางดูกองนะคะที่กระบี่ เด็กๆชอบไหมคะ
ชอบที่สุดเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ